สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับ คลิปนี้เสียงผมอาจจะแปลกสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้อากาศหนาวค่อนข้างหนาวเย็นนะฮะ ก็เลยรู้สึกคัดจมูกนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะ มีเพื่อนๆนะสอบถามผมมาหลายคนมากเลยนะครับว่า เราจะไปต่อยังไงนะครับ ในเรื่องของการพัฒนา ระบบหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ ให้มันสามารถเคลื่อนที่ จากจุด นี้ไปจุดนี้นะ แล้วก็ให้มันสมบูรณ์แบบที่สุดใน สภาพแวดล้อมการทำงานของเรานะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ผมบอกให้นะว่าสำคัญมากนะ สำหรับเพื่อนที่ต้องการพัฒนานะฮะพัฒนาในเรื่องของระบบ ROS2 Navigation Stack โอเค มันสำคัญยังไงสำคัญอย่างนี้ครับ ถ้าเราต้องการพัฒนาเขียนโปรแกรมเพิ่มเติม ในสิ่งที่เราทำงาน ประเด็นเลยก็คือว่าถ้าเราไม่เข้าใจระบบการทำงานดั้งเดิมของเขา ว่ามันทำงานยังไงนะครับ มันยากมาก ที่เราจะพัฒนาและเขียนโปรแกรม สิ่งนี้นะฮะสิ่งนี้ก็คือไอ้เรื่องที่เราสนใจก็คือเรื่องของการเคลื่อนที่อัตโนมัติด้วยหุ่นยนต์นี่แหละครับนะ ฉะนั้น เพื่อนๆต้องดูภาพนี้ให้เข้าใจนะครับ ภาพที่อยู่ตรงหน้านะ ภาพนี้เป็นแผนผังการทำงาน ของระบบ ROS 1นะ ROS 1 Navigation Stack นะครับ ผมเอา ROS 1มาให้ดูก่อน เพราะว่าพื้นฐานของการทำงาน ของ ROS 2เนี่ยก็มาจาก ROS 1ฉะนั้นเราต้องดูภาพการทำงานของ ROS 1ให้เข้าใจก่อน ถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับว่าส่วนไหนทำงานยังไง มันก็จะง่ายนะฮะมันจะง่ายในการที่เราจะไป เขียนโปรแกรมนะฮะเพิ่มเติมในส่วนนั้น อย่างเช่นว่าถ้าเราสั่งให้หุ่นยนต์นะครับ เดินจากจุด A ไปจุด B แล้วในระหว่างทางเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ หุ่นเขาจะ ทำการแก้ไขสถานการณ์ เพื่อที่จะ ให้สามารถเดินไปได้นะตรงจุดนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าในส่วนของที่มันต้องแก้สถานการณ์ ในการค้นหาเส้นทางเพิ่มเติมเนี่ยมันทำงานอยู่ตรงจุดไหน เราก็จะไม่รู้นะฮะเราก็จะไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องไปแก้ตรงจุดนี้นี่แหละครับ ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะแผนผังนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเลยที่เพื่อนๆจะต้องดูให้เข้าใจว่า ระบบการนำทาง Navigation Stack อะมันทำงานยังไง โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ จากแผนภาพนะฮะจากแผนภาพที่เพื่อนๆเห็นทางหน้าจอนะครับ ส่วนประกอบทั้งหมดนี้ จะเป็นส่วนที่สำคัญถ้า ขาดบางส่วนไปนะครับ ระบบการนำทาง Navigation Stack มันจะไม่สามารถใช้งานได้ นะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ผมขอเริ่มต้นในส่วนของ AMCL ก่อนนะครับ AMCL คืออะไรนะ AMCL ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนนี้จะทำหน้าที่ในการ ระบุตำแหน่ง หรือ localization นะครับว่าตำแหน่งของหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ตรงไหน เขาจะมีอัลกอริทึมการทำงานของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพกว้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยว ในส่วนของรายละเอียดนะ ในส่วนของรายละเอียดว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันมี สิ่งที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมยังไงเนี่ยผมจะทำคลิปเสริมขึ้นมานะครับ คลิปนี้ให้เข้าใจก่อนว่า แผนภาพ Navigation Stack เนี่ย แต่ละส่วนเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะฮะ AMCL นะครับ ให้เข้าใจเลยว่า มันจะมีอัลกอริทึมในการกำหนดตำแหน่งของหุ่นยนต์ในแผนที่นะให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ AMCL กำหนดตำแหน่งหุ่นยนต์ในแผนที่นะครับ และถัดลงมานะครับเป็น Sensor Transform นะ Sensor Transform ที่เราจะเห็นลูกศรนะครับ slash tf นะก็คือ topic tf ตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของข้อมูล พูดง่ายๆเลยนะฮะก็คือเป็นในส่วนของข้อมูลที่ว่า เซนเซอร์ของเราอย่างเช่นว่า LiDAR เนี่ย มันติดอยู่กับตัวของหุ่นยนต์ถูกไหมฮะมันไม่ใช่ว่าอยู่ติดกับล้อหรือติดที่พื้น ฉะนั้นส่วนประกอบของหุ่นยนต์นะครับ อย่างเช่นล้อซ้ายล้อขวา ตัวหุ่นยนต์ ตัว LiDAR เซนเซอร์ ตัว IMU ตำแหน่งของแต่ละตัวนะครับ T transform เนี่ย มันมีความเชื่อมโยงกันยังไง นะฮะความสำคัญของมันก็คือว่า แต่ละส่วนนะครับ อย่างเช่นถ้าตัวหุ่นยนต์เคลื่อนที่ไป มันก็จะไปคำนวณนะครับว่า ถ้าเกิดเคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 เมตร ตัว LiDAR ที่อยู่ติดตัวของมันนะฮะติดตัวหุ่นยนต์เนี่ย มันจะต้องคำนวณนะฮะคำนวณตำแหน่ง ตามนะฮะตามตำแหน่งที่เคลื่อนที่นะฮะโอเคนะ Sensor Transform นะครับ Sensor Transform ต่อไป ด้านล่างนะครับ Odometry Source นะครับ ตัวนี้มีความสำคัญยังไงนะฮะ เป็นส่วนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือว่ามันเป็น ตัวที่กำหนดว่าหุ่นของเราเนี่ย มันเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นนะ ไปจุดต่อไปเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ องศาการเลี้ยวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะเป็นในเรื่องของ ทิศทางนะทิศทางที่เคลื่อนที่ไป ความเร็วที่เคลื่อนที่ไปตำแหน่งนะตำแหน่งจุดเปลี่ยนแปลงว่า จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะ มี การเปลี่ยนแปลง ไปกี่เมตรนะครับ กี่เมตรกี่เซนนะฮะ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ Base Controller นะ Base Controller นะครับ ง่ายๆเลยง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าเกิดอัลกอริทึมนะครับ ในการคำนวณเส้นทางนะ สามารถหาเส้นทางได้แล้วนะครับ จุดที่จะสั่งให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ จะถูกส่งมากับ Topic Command Wheel นะครับ มาที่ Base Controller นะ ส่วนนี้นะจะเป็นส่วนที่ได้รับข้อมูลแล้วกัน ได้รับข้อมูลจาก คำนวณเส้นทางแล้วนะครับ ว่าควรจะไปข้างหน้าเท่าไหร่นะครับ ล้อหมุนความเร็วเท่าไหร่นะฮะโอเคนะฮะ ตัวนี้นะครับหมู่ Base Controller นะครับ Base Controller ต่อไป เดี๋ยวผมอธิบายรอบนอกก่อนนะครับ รอบนอกให้เข้าใจแต่ละหน่วยก่อนว่ามันทำงานยังไงนะครับต่อไปนะ Sensor Source นะครับ Sensor Source คืออะไร Sensor Source ก็คือ หน่วยของเซนเซอร์ที่สำคัญนะครับ ในการ ที่เราจะสามารถให้มันเคลื่อนที่ใน map ได้ ก็คือข้อมูลจาก LiDAR นะครับ ข้อมูลจาก LiDAR ทำไมถึงข้างล่างนะฮะข้างล่างอาจจะสงสัยว่าทำไม มี point cloud ด้วยนะครับ แตกต่างกันอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็น LiDAR แบบ 2 มิตินะครับ มันจะสแกนแค่ ตำแหน่ง x y นะฮะ LiDAR 2มิติธรรมดานะครับ จะเป็นเลเซอร์สแกน แต่ถ้าเราใช้ LiDAR แบบ 3 มิตินะครับ ก็คือจะเป็น point cloud หรือใช้กล้อง 3D นะครับ กล้อง 3D ที่มันสามารถ วัดระยะความลึกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น point cloud นะครับผม โอเคนะฮะ Sensor source นะครับ sensor source แหล่งข้อมูล สำคัญนะฮะสำคัญที่เราจะทำให้หุ่นของเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้นะฮะต่อไปนะครับ Map Server นะ Map Server นี่คืออะไร ก็คือเป็นในหน่วยของ Static Map นะครับ ก็คือ ตอนขั้นตอนที่เราสร้าง map เรียบร้อยแล้วนะ ในขั้นตอนของSLAM นะครับ SLAM มันก็จะมีส่วนที่ เป็น Map Server นะครับ ในการที่จะให้ข้อมูลกับหน่วยที่ เอาไว้เคลื่อนที่นะครับผม โอเคนะ Map Server โอเคนะครับ ผมก็อธิบาย ส่วนประกอบรอบนอกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะ เราจะมาดูส่วนของด้านในกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะฮะเราจะมาดูแผนกนะฮะแผนกการทำงานด้านในนะครับ ของในส่วนของ Move Base นะครับ ว่าเขามีการทำงานยังไงนะ แต่ละหน่วยทำงานยังไงนะครับ โอเคนะครับ ดูจากภาพนะครับ จะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ 1 ก็คือในส่วนของ global นะฮะ global planner นะ2 local planner นะครับ แล้วก็ 3 recovery นะครับ underscore behavior นะครับผม แบ่งเป็น 3 อันนะ โอเค เดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างนะฮะ ของยกตัวอย่างในเรื่องของการเดินทางการขับรถแล้วกันนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราได้รับคำสั่งนะครับ ได้รับคำสั่งให้ ขับรถส่งของนะครับ จากกรุงเทพ ไปเชียงใหม่นะครับ คนที่ทำหน้าที่วางแผนนะฮะวางแผนเส้นทางบอกเราว่า เราต้องขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ก็คือ Global Planner นะครับ นะในส่วนนี้ก็คือเขาจะวางแผนเส้นทางเลยว่าโอเค คุณขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะ ให้ผ่านจังหวัดนี้ให้ไปทางสระบุรีนะ แล้วก็ให้วิ่งตรงไปเรื่อยๆ จนถึงนครสวรรค์อะไรอย่างนี้นะครับ Global Planner เนี่ยเขาจะเป็นคนวางแผนเส้นทางนะฮะ ส่วน Global Cost Map คืออะไรนะครับ Global Cost Map ก็คือว่าเป็นข้อมูลที่จะส่งให้กับ Global Planner นะครับสำหรับใช้ในการวางแผนเส้นทางว่า จุดไหนที่สำคัญนะครับ ที่จะต้องหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Global Cost Map นะครับ นะฮะโอเคนะ ในส่วนของ Local Planner คืออะไร Local Planner เนี่ย จะเหมือนกับ เราเป็นคนขับรถนะฮะเราที่ต้องเป็นคนขับรถจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ฉะนั้น เวลาที่เราได้รับ Global Planner นะฮะได้รับเส้นทางจาก Global Planner มาแล้วนะครับ เราจะเป็นคนขับรถ ฉะนั้นรายละเอียด detail ในการขับรถเนี่ย อาจจะมีหลบหลีก ในเรื่องของการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของ local planner นะฮะ ส่วน local cost map ก็เหมือนกันครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของข้อมูลนะฮะในส่วนของข้อมูลที่จะป้อนให้กับ local planner สำหรับในการวางแผนนะครับ ในการวางแผนท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงส่วนสุดท้ายนะครับ ตรงส่วนสุดท้าย recovery behavior คืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือพฤติกรรมการหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ อย่างเช่นว่า เราขับรถไปนะฮะเราขับรถไปเนี่ย เจอวัวข้ามถนนนะฮะ เราเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งกีดขวางนะครับ เราก็ต้องหยุด พอหยุดเสร็จแล้ว วัวมันเดินทางมาเยอะมากนะฮะ เดินขับรถไปไม่ได้สักทีนะครับ มันก็จะเข้ามาในส่วนของ recover ตัวนี้นะฮะ recover ตัวนี้ว่า ต้องคำนวณเส้นทางใหม่ไหม หรือว่าต้องหยุดรอนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะ ตรงจุดเนี้ย จะเป็นในส่วนของสถานการณ์ต่างๆ ที่ เราไม่สามารถเดินจากจุด A ไปจุด B ได้นะครับผมโอเคนะฮะ ฉะนั้นแผนภาพนี้นะครับ มีความสำคัญมากๆที่เพื่อนๆจะต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะฮะจะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ อัลกอริทึม แต่บางสิ่งบางอย่างนะครับ เราแค่ ให้เข้าใจนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานยังไง เพราะว่าถ้าเราต้องไปเขียน object ขยายบางทีเราอาจจะต้อง ขยายความสามารถเป็นคลาสออกมานะครับ ถ้าเราไปเขียน C++ นะฮะ หรือ Python ก็ตามนะครับ เราจะได้เข้าใจนะครับว่า เราจะขยายความสามารถจากคลาสไหนออกไปนะครับผม